งามเด้อพี่น้อง ทุ่งนาเขาเจ้า
กำลังเคี้ยว
ข้าวเขาเจ้าหว่านกำลังเขียว
เขาเจ้าดอก
กำลังเขียว โอ้โห ถึงมาแล้วพี่น้อง ตัวทำอีดทำออกของมื้อนี้ คือแฮงแท้ <laughs> บ่ได้ถืกปากซ้ำ ถืกทางข้างมัน ปลาตัวน้อยๆนี่บ่ฮู้ว่าปลาอิหยังพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เคยเห็น เบิ่งพี่น้อง ส่วนหลายนะ เวลาเขาเจ้ามาดักปลานะ เฮาก็บ่เข้าใจคือกันว่า
ในปลาตายเนาะ
เป็นห ยังเขาเจ้าคือบ่เอามองเขาเจ้าไปนำ นี่ปลานะ
แต่ปลาก็เต็มทางเยอะ
ปลาก็เต็มทางอยู่หากมาซื้อปลา <laughs> อยากกินปลาทะเล
บ่ขายแล้วไอ้กี้
ฮะ
บ่ขายแล้ว
ยัง
ติงติงติง
10 โล
6 โลครึ่ง ถือแหละ สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่เด้อมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของปีพี่น้องบ่ได้ไปเข้าดาวอยู่ไสดอกเฮานะลงหนองมื้อนี้นะ อันนี้กล่องโฟมเตรียมมาใส่ข้างแน่มื้อนี้นะจักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเตรียมโฟมมาใส่ <laughs> ยันปลาเน่าเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังสิหนาวอีกอยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้นะมันร้อนร้อนแต่คือยามร้อนแล้วมื้อนี้ก็มาหาปลาคือเก่าพี่น้องมาลุ้นนำกันเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้หรือบ่มื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่มากับอ้ายสองคนมื้อนี้ให้โชคให้หมานเนาะ
โชคประมาณ
<laughs> งามเด้อพี่น้องทุ่งนาเขาเจ้า
กำลังเคี้ยว
ข้าวเขาเจ้าหว่านกำลังเขียว
เขาเจ้าดอก
กำลังเขียวกำลังงามบ่แม่นข้าวเฮา <laughs> อ้ายแล้วว่าข้าวเขาเจ้า
เขาเจ้าดอก
นี่พี่น้อง มื้อนี้แดดมื้อนี้ แดดคัก ไปลงไปเฮือ ลงไปเฮือเฮา <laughs> เฮือของอัน ลุงแล้วเป็นพ่อของอ้ายผู้นี้แหละพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดนาแซงก็ไคแนวหนึ่งพี่น้อง บ่ได้ดำ หว่านเอาแล้วแล้วบ่คือนาปีเฮา มันได้ดำ
ไม่หนีเลยจะเนี่ย โอ้ ลองกันสักสองสามบาท
โอ้โห ถึงมาแล้วพี่น้อง ตัวทำอีดทำออกของมื้อนี้ คือแฮงแท้ <laughs> บ่ได้ถืกปากซ้ำ ถืกทางข้างมัน
มันบ่ได้กินดอกอันนี้นะ
<laughs> มันเอาบ่ได้กินซ้ำมันถืกทางข้างมัน มันตำเอา หมานหมานหมาน
มันนะพี่น้องไอ้วันนี้
<laughs>
อีพอก็รักกันแล้ววัน คู่
โอ้โห ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อ สิอยู่อยู่บ่ อย่าหลุดได้ <laughs> ยกขึ้นรถ
อย่าสนที่เลย เอาไป
มัน หลายตัวเลยพี่น้องประมาณ 6-7 ตัวนี่แหละ เลยใส่ของเถอะ เบิ่งพี่น้องส่วนหลายนะเวลาเขาเจ้ามาดักปลานะเฮาก็บ่เข้าใจคือกันว่า
ในป่าตายนะ
เป็นหยัง เขาเจ้าคือบ่เอามองเขาเจ้าไปนำนี่ปลานะ มันติดนะติดหลายเด้ติดแล้วก็เน่าตายเน่านี่คือจังซี่
ปลาข้าวได้ผุดตัวหนึ่ง
อันนี้ก็ปลาขาวนี่
ตายถิ่มซื่อ
เน่าแหละตายหลายเด้อันนี้ก็
บ่เน่าตัวเน่าเยอะ
เน่า
บ่ตัวเนี่ยมันบ่เน่าปลาข้าวบ่เน่านะเอาไปประเดี๋ยว
มันบ่แม่นปะการังเด้นี่ <laughs> มันเป็นนั่น
ปลาสูตัวนั้น
ผลงานของมนุษย์ ว้าตัวนี้แฮงใหญ่ปลาขาวคือกันเนาะ
ที่ผู ปลาข้าวเลย
ทุกปลาขาว นี่อันนี้ก็เน่าแล้วพี่น้อง
ใช่ปลาใช่ผิด
ปลาตัวน้อยๆนี่บ่ฮู้ว่าปลาอิหยังพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เคยเห็นเฮาบ่ ตอนแรกเฮาก็งงอยู่ว่าปลาสูตรมันเป็นหยังมันคือไล่กันไปเป็นฝูงแต่ความจริงแล้วเฮาคิดว่ามันน่าจะมาไล่กินปลาน้อยๆอันนี้
ปลาหน่อย
อากาศนิ่งนะพี่น้องตอนนี้ก็เวลา ประมาณ2 โมง 3 โมงแลง เฮามาตั้งแต่6 โมงเช้าจนฮอด3 โมงแลง ก็ได้มาแล้วก็ มาเหิง <laughs> ก็ได้เมื่อแล้วก็เหิงเติบสิได้มาประมาณอาทิตย์ละเทื่อ
มาแล้วไอ้คุ้ม
มาแล้วเมื่อยคุ้มอายแล้วคุ้มค่าน้ำมันรถแล้ว <laughs> เข็มสิคือมื้อนี้ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ได้พี่น้องอยู่ในกล่องโฟมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิดเต็มแล้วบ่
เต็มแล้ว
เต็มกล่องโฟมพี่น้อง <laughs> เต็มตู้เย็นแบบพกพา
ดูเย็นเย็นแบบเย็นดีนะ
<laughs> ตู้เย็นเคลื่อนที่ได้ เบิ่งในความร้อนนะ อัดหน้าอัดหยังไว้เบิดร้อนได้มื้อนี้นะอากาศถือว่า ลมนะถ่ายเทอยู่แต่ว่าเทิงผ่านมันร้อนมันบ่ค่อยมีอันเมฆบังปานใดหากก็มีช่วงแลงๆพี่น้อง เป็นสันเป็นซออยู่งามอยู่เด้ ขึ้นเมื่อแล้วพี่น้อง มาแต่เช้าเมื่อก็ สิค่ำๆแหน่จักหน่อย ก่อนสิเมื่อก็ล็อกเรือกับไม้พายไว้ก่อนพี่น้อง อย่าเขาเจ้าลักเอาไม้พาย เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ลักดอกแล้วเขาเจ้าเอาไปพายเรือลำอื่นแล้วเขาบ่มาส่งซื่อๆ <laughs> มาจุดหน้าสิบ่มีไม้พาย
บ่บัด
รู้สึกว่าเมื่อย <laughs> เว้าก็บ่อยากออก <laughs> มาแต่เช้าจนค่ำได้ปลาเมื่อหลาบแล้วพี่น้องคุ้มค่าอยู่เมื่อยก็ได้น่าอยู่แนวกินเมื่อ ซิดเบ็ดจนได้มาฮอดตลาดพี่น้องบ่แม่นบ่ได้ปลาเดะอยากกินปลาทะเล แต่ว่าบ้านเรามันบ่มีทะเลปะเดี๋ยวเข้าไปใน <laughs> เข้าตลาดก็เข้าทางหลังบ่กล้าเข้าทางหน้า แต่งโตว <laughs> ขึ้นมาก็ขึ้นมาแต่หนอง มีอยู่บ่เด้
สารคนบ้านเฮาแล้วเนาะ
เบิดแล้วแหละ
ฮะเดี๋ยวแบบปลาหมึกคุณ เออปลาหมึกนั่นแหละ2 โล
โลเท่าใด
โลเท่าไหร่เลย เอาหนวดหรือเอาข้าง
<laughs> อันนี้เด้อโลเท่าใดเนี่ย เออเอาเท่านั้นแหละ เอาหนวด
เมื่อละปันกันเด้อ
ฮะ
คนละถุง มันอยู่ตรงเดียวกัน
ยันว้าเว้ย เกิดไปปันกันนะเครื่องจะไปติดใหม่อีก อ่ะ
แต่ปลาก็เต็มทางเยอะ
เอ้ยปลาก็เต็มทางอยู่หักมาสื่อปลา <laughs> อยากกินปลาทะเล แจ่วบ่เอา มาเฮ็ดเอาเองบ่แจ่ว <laughs> ก็สิมีมักนาว หน้าแดงเบิดพี่น้องตากแดดแต่เช้าจนค่ำหน่อยเนาะ2 โลนะ ปลาสูตรเฮาน่ะหลายกว่านี้คัน2 โลนะ
แม่นแท้
เออ เมื่อฮอดแล้วบอกเมียว่ามาซีดเบ็ดแล้วปลาหมึกกินเบ็ด เมียสิเชื่ออยู่บ่ <laughs> เมื่อแล้วลองเตี้ยเตี้ยลองตัวเมียมึงเด้อเมื่อแล้ว
เออ ได้ทั้งทะเลพ่องบ่
เอาเมื่อ กินนั่นข้าวดาวพี่น้องเอ้ยข้าวดาวอยู่เฮือนกับลูกกับเมีย
เออ เออ ปีละเทื่อเท่านะ
ปีละเทื่อตอนนั้นมาปิ้งกินกับแจ่ว ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง มาแบ่งกันอยู่เฮือนอ้าย เรามีอันตาซิ่งข้างแน่เอามาติดซิ่งเบิ่ง <laughs> ติดซิ่งปันกัน
โอ้เต็มมันนี่ผู้ดี
เต็มบ่ เอา
ว่าเต็ม
ออกรถกระสอบ จังเห็นคัก
เบิ้ง หมานี่มันคือ
พอดีอัน พอดีเนาะ
อืม
พอดีกับโฟมเลย น้ำก้อนยังบ่เปื่อยเซ เด้ตัวหนึ่ง
เอ้าติดจ้ะ
เบิ่งพี่น้องตัวน้อยก็มี
ใส่เลยสินะ
น้อยหนึ่ง
ใส่
<laughs> เอาไปสั่งน้ำหนักมาก่อนพี่น้องว่าผลงานมื้อนี้นะสิได้จักกิโล
ทิ้งแม่อยู่หน้าห้าง เอามาแป๊บเท่าไหร่ทิ้งหน่อย อยู่หน้าห้าง
นะฮะเนี่ย น้องสลอย
ใช่เลยทิ้งไงใช่ปะ ทิ้งไงได้ไหม
ปลา ปลา <laughs> ปลาอีหลี
ยังมันสิติดแต่สิ่งใหญ่สิ่งน้อยก็มี
บอกว่าสิปิดเบิ้งว่ามันจะได้จักโล
เพิ่นอยาก
ทิ้งหน่อยมันก็คุ้มผัก
เพิ่นย่านเสียงน้อยมันสุด
อย่าสิ่งน้อยมันหักบ่ ใจลายเลย
เจ้าไปเอามากันดอกกระเดียแท้
เขาไปคิด
บ่คายแล้วไอ้พี่
ฮะ
บ่คายแล้ว
ยัง
ก็สาวเลิศ
ในเฮือนก็ยังอีก2 โล2 โลปลายอยู่เฮือนน่ะ
ติงติงติง
10 โล
6 โลครึ่ง
6 โลครึ่ง
บ่ฮอด7 โล
หูจักแล้ววันนี้
นี่อายแล้วสิแบ่งอยู่เฮือนเราน่ะสำบายพี่น้องมันมีอันตาสั่งนี่ บ่ต้องย้านสิลุกสิลื่นกัน <laughs> แต่ก็เฮาแบ่งแบบธรรมดาก็บ่เป็นหยังดอกมันลื่นกันบ่ได้หลาย
ร้อยกูบอกให้มึงไปเอาธง มึงอยากมาใส่ป่าเร็วๆอันนี้เห็ดพันธุ์ข้าวปุ้นนะเนาะ
โอ้ยผักปัญญัง
คอยละเห็ดพันธุ์ข้าวปุ้นแล้วห้าเราไปซื้อปลานี้มากินแล้วห้าวิ่งหัว
เอ้ยถุงยาง
น่ะ
เออกินปลานิลแล้วมันมันโพดแม่นบ่
เออ มันแล้วก็มันจะพิษกันแน่บ่หรือมันใดมันนักหัวคือ
แม่นอะไรเลย
เดี๋ยวนี้แม่คนหักใหญ่กินพระเจ้า
ลูกค้า ลูกค้าอันอ้ายมาเผาฮอดเฮือนเลยบัดนี้ <laughs> เพราะว่าเรามีมือเดียว <laughs>
หิวเอาก็ได้
เออ ปึ้ง 2 โล
3 โลเต็มๆเลย
3 โลถ้วนบ่
อืม
แสดงว่าสิ่งตัวนี้อ่อนกว่าสิ่งตัวนั้นเนาะ
อืม เออเอาตลอดก็ได้กับบริวารแล้วแต่เลยนะ
เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้
เอาเลย
<laughs> แม่ค้าเอ้ยบ่แม่นแม่ค้าลูกค้าเพิ่นมาถาเอาได้ปลาแล้วพี่น้องเมื่อก่อนบัดนี้ เมื่อก่อนเด้อ เอาปลาเมื่อเฮ็ดกินก่อนเอาเมื่อแช่ไว้คันบ่ได้เฮ็ดกินก็ อันเฮาบ่ได้อันแบ่งให้อีแม่พี่น้องมื้อนี้นะเพราะว่าวานนี้
เอาโลดนะเลือกเอาโลด
แคนดี้เพิ่นไปซิดวานนี้ยังกินบ่เบิดอยู่ <laughs> อยู่งาน
เออแล้วแต่มากันแหละ
แคนดี้ก็ไปซิด เมื่อวาน
ตัวใหญ่
วานนี้เฮาค่าเฮ็ดอัน
แน่
คอกวัวเลยบ่ได้
เอาแต่ตัวใหญ่เอา
ไปซิดแคนดี้ไปซิดได้11 โลเมื่อวานนี้กับไปกับเขาอ้ายแหละแต่ว่ามื้อนี้เฮาไปกับอ้ายสองคนได้อยู่6 โลปลาย <laughs> บ่หลายปานใดมื้อนี้นะเพราะว่าบางมื้อก็สภาพอากาศมันบ่คือเก่าพี่น้องบางมื้ออากาศดีบางมื้ออากาศบ่ดีมันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้ปลากินเหยื่อดีเป็นบางมื้อบางมื้อก็บ่กินบางมื้อก็บ่กิน <laughs> บางมื้อก็กินบางมื้อก็บ่กิน
ได้แล้ว
<laughs> หิวข้าวแฮงเว้าลงหน้าลงหลังแล้วเมื่อก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้
แถมให้น้องอ่ะเนาะ